รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีออกมาระบุนะคะว่าที่ประชุมสมช.จะเป็นผู้ประเมินว่าจะยุบหรือไม่ยุบศูนย์ศบทก.นะคะโดยจะมีการประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์อีกครั้งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ด้วยเหตุปัจจัยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ หลังเกิดข้อถกเถียงรัฐบาลกองทัพให้ข่าวไปคนละทิศคนละทางเกี่ยวกับประเด็นยุบหรือไม่ยุบศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทก.โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีออกมายอมรับถึงแนวคิดในช่วงที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายหลังการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ค่ะแต่หลังจากที่ประชุมไปได้เพียง 1-2 วัน สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชากลับเกิดปัญหาใหม่ขึ้นค่ะและอาจดูบานปลายด้วยเหตุชุดลาดตระเวนของทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น 2 วันติดต่อกันทำให้รัฐบาลและกองทัพจะต้องมีการแผนการขับเคลื่อนนะคะและจะนัดประชุมสมช.อีกครั้งเพื่อประเมินสถานการณ์ภาพรวมในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนการตั้งคณะที่ปรึกษาของรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะยืนยันว่าไม่ใช่ที่ปรึกษาของศบทก.ค่ะและไม่ได้เป็นปัญหากับรัฐบาลแต่อย่างใดนะคะพร้อมกับมองว่าการทำความเข้าใจกับประชาชนเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและกองทัพเพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนถึงสถานการณ์ในพื้นที่หลังจากที่มีประชาชนเริ่มทยอยอพยพออกจากบ้านเรือนตนเองแล้วค่ะ
ในสมชเนี่ยมันมีทั้งตัวแทนกองทัพนะครับตัวแทนผบ.สูงสุดตัวแทนกองทัพบกแล้วก็มีทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็จะมาประเมินกันและได้บอกแล้วว่าเราต้องฟังว่าทางกองทัพกับทางหน้างานทางกองทัพภาคที่2เนี่ยเขาประเมินยังไงถ้าหากว่าสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะก้าวไปสู่จุดที่พยายามที่จะ ยุบศูนย์ไปแล้วก็ปล่อยให้อำนาจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติตามทางในกระทรวงต่างๆได้ทำหน้าที่ วันนั้นก็บอกว่าวันเวลาผมบอกอาจจะเป็นภายในพฤหัสศุกร์หรือขณะนี้สมช.ก็ได้ย้ายไปเป็นวันเสาร์วันจันทร์นะครับก็คาดการณ์นะครับยังไม่ได้ชัดเจนดังนั้นเรื่องนี้ก็คือเพียงว่าเราประเมินว่าสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้นก็จะพยายามทำแต่ว่าพอ 2-3 วันต่อมาเนี่ยสถานการณ์มันก็มีลักษณะเหมือนบานปลายขึ้นอันนี้ก็ยังไม่จำเป็นต้องเรียกประชุมอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์นี้ก็คงยังไม่มีการประชุม
ขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้บรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องเล่าจากแนวหน้ากับการปกป้องอธิปไตยของชาติให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนสาธิตเกษตรศาสตร์และเล่าย้อนถึงเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนย้ำว่าเมื่อยึดมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะทหารนั้นพร้อมทำหน้าที่และการสู้รบที่ผ่านมาก็อยู่ในเขตดินแดนของไทยไม่ได้รุกรานใครค่ะ
ครับก่อนหน้านี้มันจะมีกระแสเรียกร้องให้มีการต่ออายุราชการของท่านแม่ทัพด้วยครับมองกรณีนี้ยังไงบ้าง
อ๋อเป็นเรื่องของสังคมมากกว่าครับผมปฏิบัติหน้าที่ตาม ราชการผมวันที่30 กันยาผมก็จบภารกิจ ครับ
รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นไหมครับในการทำงานช่วงโค้งสุดท้ายก่อน
ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถือว่า พี่น้องประชาชน ให้กำลังใจครับผมก็ขอบคุณแล้วก็ พร้อมที่จะเป็นคนดีของประเทศชาติต่อไป
เป็นห่วงไหมคะว่ามันจะมีการเปลี่ยนผ่านแม่ทัพอะไรเงี้ยค่ะ
ผมมั่นใจแม่ทัพท่านใหม่ครับผู้การทหารบกแล้วก็ผู้บัญชาน่าจะ เลือกคนที่เหมาะสมอยู่แล้วครับ กองทัพสร้างคนมาทดแทนได้อยู่แล้วครับ
ขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานค่ะว่าผู้ช่วยทูตทหาร8ประเทศนะคะก็จะลงพื้นที่จริงไปดูการปฏิบัติงานหน้าที่ของทหารนะคะและดูความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนในวันที่ 18 สิงหาคมนี้ค่ะขณะเดียวกันก็ต้องจับตาการประชุม GBC นะคะ ขออภัยค่ะการประชุม RBC ค่ะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 15-16 สิงหาคมนี้ของกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะ